สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP เช้าบ่ายนะคะ ทุกท่านค่ะวันที่ 14 มีนาคม 2568 วันศุกร์ค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ ทุกท่านค่ะแยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ 13 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนค่ะช่วงนี้หุ้นนิเคอิ VIP ไม่เข้าเนาะพี่น้องบ่ค่อยเข้าเลยนะคะ ทุกคนคะเข้ายากเนาะพี่น้อง หยุดก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาดูนะคะ วันที่ 13 จะให้เด่นรอบเช้า 1 และ 0 มา 1 6 2 7 6 1 มาหลักร้อยพี่น้องขาหลุดนะคะ เลขเด่นประจำวันก็หลุด รอบบ่ายให้ 2 และ 1 มา 4 5 9 3 0 หลุดนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันมาไหมโลกมาทั้ง 5 และ 0 นะคะ ทุกคนรอบบ่าย 4 5 9 3 0 เนาะค่ะทุกคน เอาถ้าอยากตามต่อก็ตามต่อได้พี่น้องคะแต่ว่าแอดมินอยากให้หยุดนะคะ ทุกคนถ้าบ่ดีหลายมือแล้วพี่น้อง 3-4 มือแล้วนะคะ ทุกคนนิเคอิ VIP หลุดเยอะมากนะคะ ทุกคนคะสำหรับวันที่ 14 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้เด่นอยู่ที่ 1 และ 0 นะคะ รอบเช้า มาดูคู่ความน่าจะเป็น 1991 11 1661 1221 1771 1551 0110 00 0990 0660 0220 0770 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 0 และ 9 ค่ะ 0110 00 0440 0660 0550 0770 9 ค่ะ 9009 9119 9669 9559 9449 93 39 นะคะทุกคน ประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 1009 FC ค่ะ วันนี้เลข 0 เบิ้ล ถ้า FC ชอบเบิ้ล 00 ก็รอตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคน วันนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเนาะพี่น้อง 50 50 นะคะ มาดูค่ะ 1009 คู่ตัวเด่น 19 91 11 01 10 00 09 90 0 กับ 9 รอบบ่าย 01 10 00 90 09 91 19 FC ขา นี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ เลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่ 6 และ 1 เบิ้ลประจำวันคือ 66 และ 11 เลข 6 กับเลข 1 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า 1 และ 0 เด่นประจำวัน 6 และ 1 เป็น 16 11 ติดเลขเด่นประจำวัน ติดคู่ตัวเด่น 11 ติดเลขเบิ้ลประจำวัน 0 ค่ะ 0660 0110 ติดคู่ตัวเด่น 0110 0 กับ 9 รอบบ่ายและ 6 กับ 1 เป็น 0660 0110 ติดคู่ตัวเด่น 0110 9 ค่ะ 9669 9119 ติดคู่ตัวเด่น 9119 นะคะทุกคนค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง มักก็ให้ตามได้คือเก่านั่นล่ะพี่น้องค่ะ บ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะพี่น้อง สถิติมีเข้ามีหลุดทุกมื้อนะคะทุกคนค่ะ ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันอย่างที่บอกเนาะค่ะทุกคนเนาะ มีเข้ามีหลุดจ้า ค่ะ สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP วันที่ 14 มีนาคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคหมานๆ สุผู้สุคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ